สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายนะครับ Tactical ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย NEXTORCH นะครับก็คือรุ่น TA31 นะครับ ตัวนี้โอ้แรงมากครับทุกท่าน 10,000 ลูเมนส์นะครับนะเป็น Ultra Bright Rechargeable Tactical Flashlight นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นไฟฉาย Tactical แนวค้นหานะครับ แนวค้นหาจะมีหลอด LED อยู่ทั้งหมด 4 หลอดนะครับนะแล้วก็ตรงหัว crown เนี่ยนะครับจะเป็น Nano Ceramic Window Breaker นะครับสวิตช์ท้ายจะเป็นแบบหมุนนะครับนะแบบหมุนปรับล็อกนะครับแล้วก็โหมด Duty แล้วก็โหมด Tactical นะครับแบตเตอรี่ข้างในนะครับจะใช้แบต21700นะครับ4,800 มิลลิแอม2ก้อนนะครับนะไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามันจริงๆแล้วมันก็อาจจะถอดได้นะครับต้องมีเครื่องมือหน่อยนะครับนะคิดว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของช่างบ้านเรานะครับนะ อันนี้ก็นะครับในส่วนของการกันน้ำนะครับนะก็2เมตรนะครับนะการตก2เมตรนะครับระยะแสงนะครับในโหมด High เนี่ยนะครับในโหมด High ก็290 เมตรนะครับนะตามข้อมูลตามนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล อีกที่หนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับหลอด LED เนี่ยจะมีทั้งหมด4หลอดนะครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นหลอด LED อะไรแต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็น XHP 50.3 HD นะครับนะ แสงขาวประมาณ 6,500 ลูเมนส์นะครับนะ โอเคนะครับชาร์จ USB-C นะครับไปดูตัวไฟฉายกันเลยครับทุกท่านโอเคตอนนี้ผมใส่สายมาเรียบร้อยนะครับนะก็เขาให้สายมาด้วยก็สวยงามเลยนะครับนะ นี่ครับ นี่คือตัวไฟฉายนะครับใหญ่นะครับ ดุดันบึกบึนนะครับ นะตรงนี้เป็นคลิปด้านข้างนะครับ ผมคิดว่าถ้าจะถอดแบตเตอรี่ก็อาจจะตรงรูน็อตตรงนี้แหละนะครับอาจจะทำให้มันถอดได้นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นหลอด LED นะครับรู2รูนี่คือ proximity sensor นะครับเวลาที่เปิดโหมดแรงแล้วมันเข้าใกล้วัตถุอะไรบางอย่างมันก็จะ drop แสงลงเองนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ USB-C เป็นแบบซ่อนนะครับทุกท่านเราต้อง คลายตรงหัวเราก็จะเจอช่องชาร์จนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับอยู่ตรงนี้ครับนะจะมีโหมดล็อกโหมด Duty โหมด Tac นะครับนะ นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับเวลาเรา หมุนปรับไปปรับมาอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้แบตเตอรี่ก็โอเคยังเต็มอยู่นะครับนะ อันนี้มุมมองจากด้านข้างนะครับ เขาก็จะทำร่องไว้ให้มันสอดรับกับนิ้วมือเราด้วยนะครับนะตัวค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าความเห็นส่วนตัวผมนะมันใหญ่เกินไปสำหรับผมเพราะผมไม่ใช่คนที่มือใหญ่มากนะครับแต่ถ้าใครมือใหญ่ๆเนี่ยอย่างไซส์ฝรั่งหรือ คนไทยที่มือใหญ่เนี่ยน่าจะชอบเลยนะครับนะจับถนัดมือดีมากนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวไฟฉายกันนิดนึงนะครับทุกท่านว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับอันนี้จะเป็นคู่มือของเขานะครับ พับมาแบบเล็กมากเลยนะครับเราไปดูข้อมูลลูเมนส์ก่อนนะครับนะในโหมด Tactical นะครับนะความสว่างสูงสุดเนี่ย10,000ลูเมนส์นะครับเขาไม่ได้บอกว่า run time เนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ผมเช็คเนี่ย10,000ลูเมนรู้สึกมันจะรีดขึ้นมาได้ประมาณสักราวๆสัก10วิได้นะครับแล้วมันก็จะ drop ไปที่ประมาณสัก high นะครับแล้วถ้าเรายัง กดแช่ค้างไว้นะครับมันก็จะยังลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณสัก medium นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับก็คุณมันจะคุมอุณหภูมิตามความร้อนครับไฟฉายตัวนี้ไม่ร้อนมากครับนะถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นแนว tactical กึ่งแนวค้นหานะครับเหมาะกับการค้นหาพื้นที่กว้างๆเลยนะครับ ในส่วนของ tactical strobe นะครับ strobe mode เนี่ยก็10,000ลูเมนนะครับนะ ในส่วนของ duty mode นะครับโหมด duty จะมีความสว่าง 4 ระดับนะครับจะมี eco นะครับ20ลูเมน low นะครับ320ลูเมน medium 1,500 ลูเมนแล้วก็ high 6,000 ลูเมนนะครับโดยรวมก็คือโหมดที่มันเป็นโหมดแบบ พอเราเปิดโหมดแรงแล้วมันจะ drop ลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่คงที่นานๆเนี่ยจะเป็น medium 1,500 ลูเมนนะครับถือว่าสว่างมากไหมผมว่าสว่างมากนะครับนะถือว่าโอเคดีมากนะครับนะ โหมดอื่นก็นะครับตามความร้อนของตัวไฟฉายครับว่ามันจะเปิดได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความร้อนสะสมนะครับนะบางที high เนี่ยก็อาจจะประมาณสัก ผมว่ามันก็อาจจะได้เป็นนาทีอยู่นะแล้วก็ drop ลงมาที่ medium ประมาณนั้นนะครับนะ โอเคนะครับประมาณนี้นี่ก็คือในโหมดของความสว่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานไฟฉายกันครับทุกท่านว่าใช้งานยังไงนะครับโอเคนะครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายนะครับทุกท่าน ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ในสถานะล็อกนะครับนะก็กดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยยกเว้นว่าโชว์ไฟสถานะนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับปลอดภัยครับถ้ามาโหมด duty นะครับโหมด duty เนี่ยจะมี4ระดับแสงนะครับนะมันจะไม่จำนะครับมันจะไม่จำเริ่มต้นจากเบาสุดนะครับนะ Eco นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง Low นะครับปล่อย Medium นะครับ แล้วก็ High ครับนะเนี่ยมันตัดเพราะว่ามันตรวจจับได้ว่ามีผนังอยู่ตรงข้างหน้านะครับนะประมาณนั้นนะครับ นะอันนี้ก็คือกดแบบกดค้างแล้วปล่อยนะครับมันก็จะดับนะครับ ตอนที่เรากดลงไปปุ๊บนะครับติดโหมดแรกปุ๊บใช่ไหมครับปล่อยปุ๊บแล้วกดตามเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนระดับแสงไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือการใช้งานในโหมด Duty นะครับ จริงๆมันเปิดค้างได้ครับ ก็คือกดลงไปลึกสุดเลยนะครับปุ๊บนี่มันติดแล้วเห็นไหมครับทุกท่าน ก็ไล่ระดับเลยครับคราวนี้แล้วก็เปิดแช่ค้างนานๆได้นะครับนะประมาณนั้นนะครับ ถ้ากดลงไปลึกสุดก็ดับนะครับ หรือจะกดครึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ผมมองว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะทำโหมดความจำมานะครับ อย่างน้อยการที่มันจำโหมด medium กับ high ได้ มันก็ใช้ในการป้องกันตัวได้นะครับ ไม่ต้องหมุนไปที่โหมด tac นะครับนะประมาณนั้นนะครับ ถ้าจะปรับปรุงเนี่ยผมมองว่าน่าจะทำให้มีโหมดความจำนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ไปโหมด tac เลยนะครับ ขอหมุนมาที่ tac นะครับปุ๊บเนี่ยนะครับ tac นี่มี 2 อย่างครับ กดค้างนะครับ กด step แรกคือสวิตช์มันจะมี2ระดับนะครับ step แรกนี้เป็นเทอร์โบนะครับลองดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับทุกท่านหูสว่างมากนะครับนะเป็นเทอร์โบนะครับ อย่างที่บอกอยู่ได้ราวๆสักประมาณ 10 วินาทีนะครับนะถ้ากดลงไปลึกสุดนะครับเทอร์โบปุ๊บลึกสุดจะเป็น strobe ครับนะเนี่ยมันตัดมันแสงมันลดแสงลงนะครับ เพราะว่ามันตรวจจับเจอกำแพงนะครับนะประมาณนั้นนะครับกดครึ่งนะครับเทอร์โบนะครับกดลึกลงไปอีก strobe นะครับนะโอเคนะครับ proximity sensor นะครับนะตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความใกล้ชิดอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะปิดได้นะครับ ไฟฉายบางตัวจะสั่งปิดได้ แต่ตัวนี้สั่งปิดไม่ได้นะครับนะก็เห็นฝรั่งบางคนก็บอกว่าน่าจะสั่งให้ปิดได้นะครับนะแต่ในที่นี้ผมคิดว่าเขาเน้นมาเรื่องของความปลอดภัยก็เลย อาจจะไม่ได้ให้มันปิดได้นะครับนะทำนองนั้นนะครับ นี่ก็คือในส่วนของการใช้งานครับสะดวกมากๆนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเขาจะปรับปรุงอะไรตรงนี้ผมมองแค่อย่างเดียวน่าจะมีโหมดความจำในส่วนของ Duty Mode นะครับนะอ่ะโอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันครับว่าไฟฉายตัวนี้แสงเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉาย NEXTORCH นะครับ TA31 ตอนนี้จะเป็นโหมด Eco นะครับนะ Eco ก็โอ้ค่อนข้างจะเบามากเลยนะครับนะตอนนี้อยู่ในกลุ่มโหมดแบบ Duty นะครับนะแล้วในโหมดต่ำสุดก็คือ Eco ก็พอที่จะเดินในป่าได้นะครับนะ แต่ก็ยังไม่ดีพอนะครับนะหรือใช้งานทั่วไปรอบๆบ้านตรวจตราอะไรพวกนี้ Eco ก็มันยังเบาไปอยู่นะครับนะ ลองไปโหมดต่อไปนะครับ Low Low นี่ครับ Low ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ Low จะประมาณนี้นะครับ ถ้าตอนนี้ผมอยู่บนถนน2เลนนะครับก็เห็นชัดค่อนข้างชัดนะครับระยะสัก50เมตรนะครับนะ แสงตัวนี้นะครับนะ มันน่าจะเป็นหลอดXHP 50.3 HD นะครับแสงในโหมด low ความสว่างต่ำๆเนี่ยมันจะติดอมเขียวนิดนึงแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับนะระดับแสงนะครับ ต้องขอเรียนก่อนนิดนึงนะครับว่าผมไม่ได้ไปรีวิวที่ตรงบ้านร้างตรงนั้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปเนี่ยถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่ไปนะครับเพราะว่าเราอาจจะเจอคนแถวนั้นนะครับบางทีก็เป็นชาวบ้านนี่แหละครับไปหาเห็ดหาของป่าอะไรพวกนี้นะครับเราไม่รู้ว่ามันเป็นใครเราก็เลยต้องหลีกเลี่ยงนะครับในบางครั้งนะครับผมก็เลยมาต้องเข้ามารีวิวที่ป่าเนี่ยนะครับ ต่อไปไปโหมด Eco Low ใช่ไหมครับ Medium ครับตรงนี้ Medium นะครับ Medium นี่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าโหมด Medium เนี่ยนะครับจะเป็นโหมดที่ ใช้งานกันยาวๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น High นะครับหรือ Turbo ส่วนใหญ่ก็จะ drop มาที่ประมาณ Medium นะครับประมาณตัวนี้น่าจะประมาณ 1,500 กว่าลูเมนส์นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ High เลยนะครับทุกท่าน ว้าว High ตัวนี้ 6,000 ลูเมนครับทุกท่านเห็นไหมครับสว่างมากๆครับนะ High 6,000 ลูเมน High ก็จะมีการ drop ลงมานะครับนะที่ ประมาณ medium นี่แหละครับนะโอเคนะครับ มันก็อยู่ได้สัก High ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแล้วก็ราวๆสักอาจจะราวๆสัก2นาที3นาทีอาจจะพอ2นาทีน่าจะพอได้อยู่นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนที่ควรปรับปรุงนะครับนะในส่วนของกลุ่มโหมด Duty เนี่ยคือมันไม่มีความจำนะครับทุกท่าน มันจะต้องกดไล่ ทุกครั้งที่เปิดเนี่ยมันจะไม่จำมันจะสตาร์ทด้วยโหมด low ตลอดนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับนะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อยๆ drop ลงนิดนึงนะครับนะ ก็แต่ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเป็นไฟฉาย tactical ที่ความสว่างสูงมากนะครับนะ ถ้าในกลุ่มโหมด Duty สามารถจำแสงได้เนี่ยจะดีมากนะครับ ต่อไปผมขอไป ในโหมด tactical นะครับนะเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับปึ๊บ ทุกท่านครับตอนนี้อยู่ในโหมด Tactical นะครับผมเปิดแรงสุดเลยนะครับตอนนี้เห็นไหมครับนะ นี่คือ10,000ลูเมนครับนะสว่างมากๆครับ แต่มันต้องกดแช่นะครับนะ มันต้องกดแช่ถ้าเราปล่อยปุ่มมันก็ดับเนี่ยครับตอนนี้ลดความสว่างลงมาแล้วเห็นไหมครับ10,000ลูเมนเนี่ยมันก็ได้อยู่ประมาณสัก9ถึง10 วินาทีอย่างเงี้ยแล้วก็จะตัดมาที่ประมาณสัก medium นะครับนะครับทำนองนั้นแล้วถ้าเรากดปุ่มลึกจนสุดนะครับก็จะได้ strobe นะครับเนี่ยประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้มันเป็น strobe ที่มัน drop แสงแล้วนะครับนะ ปุ๊บเนี่ยผมเรียกมาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยครับ นี่คือเต็มพิกัดเลยนะครับ 10,000 ลูเมนนะครับ ต้องกดเข้าไปแบบ จนลึกสุดนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับ เนี่ยครับความสว่างนี่เนี่ยเทอร์โบอัดมาไม่เต็มนะครับทุกท่านตอนนี้เพราะว่าไฟฉายเริ่มร้อนปุ๊บเนี่ยเวลาเราเรียกเทอร์โบขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับมันจะได้ไม่เต็มเห็นไหมครับแล้วก็ตัดมาที่ประมาณ medium นะครับ คือเรียกเทอร์โบเนี่ยมันขึ้นไปที่ high แทนนะครับเพราะว่าความร้อนตัวหัวไฟฉายนี่สูงแล้วนะครับและถ้ามันยังสูงอยู่เราเรียกอีกมันก็จะได้แค่ประมาณ medium นะครับเดี๋ยวผมลองเรียกใหม่นะ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้มันอยู่ที่แค่ประมาณ high นะครับนะเนี่ย นะครับ ประมาณ 6,000 ลูเมนส์นะครับนะโอเคนะครับ ผมขอกลับไปที่โหมด Duty นะครับ โอเคครับทุกท่านโหมด Duty ตัวนี้เป็น Eco นะครับอันนี้เป็น Low นะครับนะ โดยรวมก็นะครับนะเป็นไฟฉาย Tactical ที่โอ้ เป็นไฟฉาย Tactical ที่น่าจะแรงที่สุดเท่าที่ผมมีเลยนะครับนะ10,000 ลูเมนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ นะน่าใช้งานมากการชาร์จก็ชาร์จได้ไวนะครับนะข้อที่ควรปรับปรุงนะครับในความคิดผมก็คือ ผมอยากให้เขาทำแบตเตอรี่แบบเปลี่ยนได้นะครับถ้าทำแบตแบบเปลี่ยนได้นี่มันจะดีมากๆเลยนะครับการใช้งานในป่าถือว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคครับแต่จะ ผมรู้สึกว่ามันจะติดหนักไปนิดนึงนะครับ ตัวไฟฉายค่อนข้างใหญ่นะครับเหมือนดูแล้วเนี่ยเหมาะกับคนมือใหญ่ๆหน่อยผมเนี่ยมือไม่ใหญ่มากนะครับมือไซส์กลางๆนะครับก็เลยจะรู้สึกว่ามันหนักแล้วก็ใหญ่ไปนิดนึงนะครับแสงในโหมดต่ำอาจจะติดอมเขียวนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับนะแล้วก็ระบบ UI ในส่วนของกลุ่มโหมด Duty น่าจะทำให้มันจำแสงได้ นะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้มันจำแสงไม่ได้นะครับทุกครั้งที่ปิดแล้วเปิดใหม่ก็จะ เปิดขึ้นมาในโหมดของ Low Eco ตลอดเลยนะครับนะทำนองนั้นครับ ก็คงมีเท่านี้นะครับเกี่ยวกับไฟฉาย NEXTORCH TA31 ครับเป็นไฟฉาย Tactical ที่นะครับ คุณภาพดีนะครับชิ้นงานการผลิตดีมากๆตัวหนึ่งนะครับนะก็ถ้าท่านต้องการไฟฉาย Tactical แนวค้นหานะครับตัวนี้ต้องเป็นแนวค้นหาด้วยนะครับเพราะว่ามันเปิดแบบลากยาวๆได้พวกโหมด High กับ Medium กับ Turbo เนี่ยเปิดยากยาวๆได้แสงพุ่งติดกว้างนะครับใช้ในการค้นหาก็น่าจะดีเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ลองชมได้ที่ลิงก์วิดีโอที่ผม ลิงก์ตรงนะครับคำบรรยายวิดีโอนะครับผมแนบไว้นะครับข้อมูลเกี่ยวกับไฟฉายโปรโมชั่นในการจัดในการซื้อนะครับนะทำนองนั้นนะครับ ก็คงมีครับมีเท่านี้ครับทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับวันนี้สวัสดีครับ